เปิดตัวซีรีส์ Rock and Soul จังหวะร็อกปาฏิหาริย์รัก ที่ทำให้แฟนๆ ต้องละลายใจอยากว้าไปขึ้นรถไฟฟ้าขบวนพิเศษกันทั่วหน้า ซึ่งมีการร่วมมือระหว่างบริษัทที่มีชื่อเสียงในอุตสาหกรรมเพลงและบันเทิงทำให้ซีรีส์นี้เป็นที่รอคอยและสนใจอย่างมาก ซีรีส์นี้มีการนำเสนอเรื่องราวของนักร็อกและซอนที่มีความรักและความสัมพันธ์ที่ลึกลับทำให้เรื่องราวเป็นเรื่องที่มีความโรแมนติกและความลึกลับอย่างมาก ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้แฟนๆ ต้องติดตามอย่างรุนแรง แต่ที่น่าสนใจคือการแสดงของลุค อิชิคาว่าที่มารับบทการยมทูต หนุ่มสุดหล่อและสุดกวนที่มีท่าดีดนิ้วยั่วใจทำให้สาวๆ ต้องเจ็บใจอยากว้าไปด้วยลุคกล่าวว่า ตอนนี้คนจำภาพดีดนิ้วของผมได้แล้ว ทำให้แฟนๆ ต้องเจ็บใจอย่างรุนแรง แต่นอกจากนี้ลุคยังเปิดใจว่าการแสดงบทบาทนี้ทำให้เขาต้องปรับตัวเองใหม่ๆ ต้องเตรียมตัวเองว่าเป็นยมทูตที่มี inner และมองเห็นโลกในมุมมองที่แตกต่างจากมนุษย์ทั่วไป ทำให้เขาต้องมองโลกในมุมมองที่ลึกลับมากขึ้น ลุคยังเล่าเพิ่มเติมว่าในเรื่องนี้มันเกี่ยวกับความตายมันเหมือนมีความโรแมนติกคอมเมดี้ที่มีข้อความที่ค่อนข้างลึกซ่อนไว้ในเรื่องอยู่ ทำให้เราเห็นว่าซีรีส์นี้มีความหมายและความลึกลับที่น่าสนใจมาก แต่นี่เป็นความคิดเห็นของลุคเองและความคิดเห็นของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกัน จึงขอให้ทุกคนได้ติดตามซีรีส์และมาฝากความคิดเห็นของตัวเองด้วยนะครับ ซีรีส์ Rock and Soul จังหวะร็อกปาฏิหาริย์รัก จะมีการออกอากาศทุกวันพฤหัสบดี และวันศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกาทางช่อง เจ็ด เอช ดี หรือสามารถชมย้อนหลังได้ที่บักบูทีวี